สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ครับผมจะมาไกด์ผู้เล่นใหม่สำหรับใครที่กำลังรี ไอ ดี หาตัวละครอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะรีหาตัวละครแบบไหน จึงจะสามารถหยุดแล้วก็เอามาใช้งานได้จริง หรือว่าใช้งานเล่นได้ในระยะยาว ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าผมมาทำคอนเทนต์นี้ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยอาจจะดูช้าไปสักหน่อย ก็เอาเป็นว่าผมทำเผื่อผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาเล่นในอนาคตเลยก็แล้วกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับมาทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนว่าสำหรับเกมนี้นะครับการที่เราจะเลือกเล่นทีมไหนให้ดีได้นั้นนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่ตู้กาชาแรกนะครับนั่นก็คือตู้กาชาที่การันตี converter ระดับ หก ดาวนั่นเอง ซึ่งตู้กาชานี้นะครับจะให้เราเปิดเป็นจำนวน สอง ครั้งด้วยกันครั้งละ สิบ roll นะครับซึ่งใน สอง ครั้งนี่แหละครับที่จะทำการการันตี converter ในระดับ หก ดาว ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นเรื่องต่อมาเลย นั่นก็คือพยายามหา converter ในระดับ ห้า ดาวอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นธาตุเดียวกันกับ converter หก ดาวตัวแรกที่เราเปิดได้ โดยที่เรานั้นไม่ต้องสนใจเลยครับว่าธาตุที่ออกมาจะเป็นธาตุอะไร ขอแค่ตัวละคร converter ระดับ หก ดาว และ converter ระดับ ห้า ดาวเนี่ยเป็นธาตุเดียวกันก็เพียงพอแล้วครับ อย่างธาตุไฟนะครับ เอซี่เนี่ยเป็นตัว หก ดาวนะครับ เราก็จะต้องพยายามเปิดหาฟาวในระดับ ห้า ดาว ธาตุน้ำนะครับก็จะเป็นซาริเอลนะครับระดับ หก ดาว ก็พยายามเปิดหาเคลเคนระดับ ห้า ดาวครับธาตุไฟฟ้านะครับก็จะมี หก ดาวเป็นกอลุนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราจึงต้องพยายามเปิดหาเบเวอรี่นะครับที่เป็น converter ในระดับ ห้า ดาว ส่วนธาตุพืชนะครับก็จะมีนิกินิสที่เป็น converter ในระดับ หก ดาวนะครับ เราก็ต้องพยายามเปิดหาแพ็คในระดับ ห้า ดาวให้ได้ครับ โดยสำหรับใครนะครับที่สามารถรี ไอ ดี และสามารถหา converter ทั้งสองตัวที่ผมบอกมาได้ในแต่ละธาตุและต้องเป็นธาตุเดียวกันด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเริ่มเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องหาตัวอื่นเพิ่มแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็สามารถที่จะไปสุ่มกาชาหาต่อในเกมได้เลย ถามว่าทำไมจะต้องเป็น converter สองตัวที่ผมพูดมานี้นะครับ เป็น converter ตัวอื่นได้ไหม จริงๆก็พอที่จะทำได้เหมือนกันครับ แต่ว่า converter นอกเหนือจากนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะต้องมีการปลดดาวเพิ่ม ซึ่งกว่าที่ผู้เล่นใหม่จะสามารถปลดได้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานานกันสักหน่อย แต่ว่า converter ที่ผมแนะนำมาเหล่านี้นะครับ เป็น converter ที่สามารถเอามาใช้งานได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกมครับ ดังนั้นครับ หากได้ converter สองตัวนี้แล้ว จะหยุดรี ไอ ดี แล้วก็เริ่มเล่นเลยก็ได้นะครับ หรือว่าสำหรับใครนะครับที่จะทำการรีต่อ เดี๋ยวผมจะแนะนำต่อนะครับว่าตัวต่อไปที่ควรหาคือตัวอะไร แต่ก่อนหน้านั้นนะครับสำหรับใครที่อาจจะรีหาไม่ได้ converter ตัวรองตัวที่สองนะครับ แต่ได้ converter หลักมาแล้ว แล้วอยากจะเล่นต่อทำยังไงดีนะครับ จริงๆเนี่ยก็จะมี converter ในระดับ สามถึงสี่ ดาวที่พอที่จะเอามาใช้งานได้บ้าง แต่บอกก่อนนะครับว่าอาจจะไม่สามารถใช้งานได้ในระยะยาว เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ปั้นใช้งานช่วงต้นเกม พอเข้าสู่ช่วงกลางถึง late game เนี่ยก็อาจจะต้องทิ้งไปนั่นเองครับ โดย Tiny One หรือว่าเจ้าจิ๋วนี้นะครับก็เป็น converter ที่เรียกได้ว่าเอามาใช้งานช่วงต้นเกมได้ดีทีเดียวนะครับเพราะว่าสามารถที่จะสร้างกระเบื้องปริซึมได้ ซึ่งกระเบื้องปริซึมนี้นะครับก็จะทำการแตกตัวอีกเป็นจำนวน สอง ช่องกระเบื้องทำให้ Tiny One นะครับสามารถที่จะสร้างกระเบื้องได้สูงสุดเนี่ยถึง สาม ช่องกันเลยทีเดียวครับส่วนสำหรับธาตุน้ำนะครับผมบอกเลยครับว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับที่มี converter อย่าง Miss Blanc นะครับซึ่งเป็นตัวละครแจกฟรีทุกคนเนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะครับความน่าสนใจของ Miss Blanc ก็คือสามารถที่จะสร้างกระเบื้องสีฟ้าเนี่ยได้สูงสุดถึง สี่ ช่องกระเบื้องด้วยกันนะครับซึ่งก็เทียบเท่ากับ converter หลักและ converter รองอย่างซาริเอลกับเครเคนเวอร์ชันที่ยังไม่ปลดดาวกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะสร้างกระเบื้องแบบ Enhance ได้ด้วย ซึ่ง Miss Blunt นี้นะครับก็ถือเป็น converter ในระดับ สามถึงสี่ ดาวที่ดีที่สุดในบรรดา converter ทั้งหมดในเกมนี้เลยก็ว่าได้ และด้วยความที่มันดีแบบนี้แหละครับสำหรับใครที่ไม่มีเครเคนเนี่ยแน่นอนแหละครับว่าสามารถที่จะเอา Miss Blunt เนี่ยไปใช้งานได้ในระยะยาวกันเลยทีเดียว แต่เมื่อใดก็ตามครับที่ได้เคลเคนมา และสามารถที่จะปลดดาวได้บ้างแล้ว ก็สามารถที่จะเอาเคลเคนมาสลับใช้งานได้ในอนาคตนะครับต่อมาคือธาตุไฟฟ้านะครับ โดยสำหรับตัวละครที่สามารถที่จะเอามาใช้งานในช่วงต้นเกมได้บ้างนะครับ แต่บอกก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่า Tiny One นะครับ หรือว่า Miss Blanc ที่ผมแนะนำมาในช่วงแรกนะครับ นั่นก็คือ Unimate นั่นเองครับ Unimate เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างกระเบื้องเนี่ยได้เพียงแค่หนึ่งช่องกระเบื้องเท่านั้นนะครับ เพียงแต่ว่า หนึ่ง ช่องกระเบื้องนั้นก็จะมาพร้อมกับความสามารถพิเศษ อย่างเช่นการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ การเพิ่มพลังโจมตี หรือว่าความสามารถอื่นๆเป็นต้นครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับธาตุพืชนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่มีความสามารถอาจจะไม่ได้โดดเด่นไปที่เรื่องของการเปลี่ยนสีกระเบื้องซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนสีกระเบื้องได้เพียงแค่หนึ่งช่องกระเบื้องเหมือนกันกับ Unimate แต่ว่าก็จะโดดเด่นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายนะครับที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็สามารถที่จะมอบสถานะผิดปกติอย่างสถานะเลือดไหลนะครับให้กับศัตรูได้อีกด้วยครับ ทีนี้เรากลับมาต่อนะครับสำหรับใครที่รีไอดีแล้วอยากจะได้ตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นตัว ห้าหก ดาวเก่งๆนะครับหลังจากที่ได้ converter หลักและ converter รองมาแล้วนะครับตัวต่อไปที่ควรจะหาเนี่ยก็ควรจะเป็นตัว top tier ของแต่ละธาตุนะครับโดยสำหรับธาตุไฟนั้นนะครับก็จะมีคารอนซึ่งเป็น Detonator ที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเปลี่ยนสีกระเบื้องนะครับ reset กระเบื้อง การผลักแล้วก็การดึงศัตรูเข้ามาเนี่ยคารอนสามารถที่จะทำได้หมดเลยแต่นอกเหนือจากคารอนเนี่ยก็จะยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือซินซ่านั่นเองครับซินซ่านั้นจะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายได้ในระยะไกลที่สุดกระดานนะครับแล้วก็มีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่เนี่ยได้ดีไม่แพ้คารอนกันเลยทีเดียว ซึ่งหากใครนะครับที่ได้คารอนหรือซินซ่ามาแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าคุณเนี่ยไม่ต้องรีหาใหม่แล้วครับเพราะถ้ามีทั้ง เอซี่ ฟาวคารอนหรือว่าซินซ่าแล้วนะครับก็ถือได้ว่าครบแล้วครับที่เหลือเนี่ยก็ไปหาเพิ่มเอาในอนาคตเอาก็ได้ครับ มาต่อกันที่ธาตุน้ำกันบ้างนะครับ หากคุณสามารถเปิดได้ซาริเอลกับเคอร์เคนแล้วนะครับ ตัวต่อไปที่ควรจะต้องเปิดหาให้ได้นั่นก็คือชาโลนานั่นเองครับ สำหรับชาโลนานั้นถือเป็น Detonator ประจำธาตุน้ำที่เรียกได้ว่าเก่งกาจมากๆครับ เพราะนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้อย่างรุนแรงแล้วนะครับ ก็ยังมีความสามารถในการ teleport อีกด้วย ซึ่งนอกจากชาโลนานะครับ ก็ยังจะมีเฟลอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็น sniper ที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ เรียกได้ว่าเป็นไวท์เวอร์ชันอัปเกรดกันเลยทีเดียว ซึ่งหากคุณนะครับสามารถเปิดเฟลอร์มาได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ จะทำให้คุณนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ เพราะแทนที่เราจะทำการปั้นไว้แล้วก็ไปปั้นเฟลอร์ในภายหลังเนี่ย สู้เราปั้นเฟลอร์ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยจะดีกว่าครับ เพราะว่าเฟลอร์นั้นเป็นตัวที่จะเอามาใช้งานแทนไว้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วครับ มาต่อกันที่ไฟฟ้านะครับ หลังจากที่ได้กอนลูกับเบเวอรี่มาแล้ว อีกหนึ่งตัวที่ควรจะต้องหาให้ได้นะครับ นั่นก็คือมิคาเอลนั่นเองครับ สำหรับมิคาเอลนั้นเป็น Detonator ที่บอกได้เลยครับว่าไม่ต้องปลดดาวเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก่งแล้วนะครับ และด้วยความที่เป็นตัวไฟฟ้า เพราะฉะนั้นครับจะสามารถแบกดันต่างๆในช่วงต้นเกมเนี่ยได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ จริงๆเนี่ยธาตุไฟฟ้าก็ยังมีตัวเก่งๆอีกหลายตัวนะครับในระดับ หก ดาว แต่ว่าการที่จะเอามาใช้งานได้ดีนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องปลดดาวก่อนนะครับ แต่สำหรับมิคาเอลนั้นอย่างที่บอกครับว่าไม่ต้องปลดดาวก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้เลย และสำหรับธาตุสุดท้ายนั่นก็คือธาตุพืชนั่นเองครับ มี สอง ตัวละครนะครับที่ถ้าเปิดได้เนี่ยจะทำให้ ไอ ดี ที่เราทำการรีนั้นเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยหลังจากที่ได้นิกินิสกับแพ็กมาแล้วนะครับ ตัวแรกที่ควรหาให้ได้เนี่ยนั่นก็คือมิกาดนั่นเองครับ สำหรับมิกาดนั้นเป็น sniper ที่เรียกได้ว่าเก่งมากๆนะครับ แทบจะเป็น sniper ที่เก่งที่สุดในเกมในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะครับ อีกทั้งนะครับมิกาดเนี่ยก็ยังถือเป็น Detonator จำเป็น เพราะว่าสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้ด้วย แต่ถ้าหากว่าใครนะครับสุ่มไม่ได้มิกาดก็ยังมีอีกหนึ่งตัวครับที่สามารถที่จะแบก ไอ ดี นั้นของคุณไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือฮีโร่นั่นเองครับสำหรับฮีโร่นั้นถือเป็นศูนย์กลางของธาตุพืชเลยก็ว่าได้ครับ เนื่องจากว่าตัวละครธาตุพืชส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างกระเบื้องแบบ Enhance และฮีโร่นะครับก็สามารถที่จะดึงความสามารถของกระเบื้อง Enhance เนี่ยออกมาใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอีกด้วย ดังนั้นนะครับหากใครที่เปิดได้นิกินิสแพ็คและเปิดได้มิกาดหรือว่าฮีโร่มาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหา รี ไอ ดี ใหม่แล้วล่ะครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันยากจังเลยครับการที่จะต้องหาตัวละคร สาม ตัวนั้นก็คือ Converter นะครับสองตัวแล้วก็ Detonator อีกหนึ่งตัวที่เป็นธาตุเดียวกันมาไว้ใน ไอ ดี เดียวเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะฮะแต่ว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าการที่เราได้ Converter สองตัวแรกมาและเป็นธาตุเดียวกันเนี่ยเท่านี้เนี่ยถือว่าจบแล้วนะครับอย่างธาตุไฟฟ้าเนี่ยเรามีกอนลุกับเรามีเบเวอรี่เนี่ยแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมีมิกาดก็ได้แต่อย่างสมมุติว่าเราได้มาแค่สองตัวนะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับเกมนี้นะครับตัวละครสายโจมตีเนี่ยมันมีเยอะมากๆครับอย่างธาตุไฟฟ้านะครับถ้าสมมติว่าเราได้กอนลุกับเบเวอรี่มาแล้วนะครับเราอาจจะเอาเทรซ่านะครับมาทำ damage บอสและเรานะครับก็อาจจะเอาคาฟกาเนี่ยมาทำ damage ระยะไกลก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะจากที่ผมเล่นมาตลอด สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับผมมีความรู้สึกว่า เกมนี้เนี่ยตัวละครสายทำ damage เนี่ยตัวเก่งๆ ถึงแม้ว่าดาวจะไม่เยอะเนี่ยก็มีหลายตัวนะครับ แต่ว่า converter นะครับที่นอกเหนือจาก ห้าหก ดาวเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเก่ง หรือว่าเอามาใช้งานจริงได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นครับการรีหา ไอ ดี เนี่ยให้ปักหมุดไปก่อนเลยครับว่าพยายามหา converter ธาตุเดียวกันในระดับ หก ดาวและ ห้า ดาวเนี่ยให้ได้ครับ ส่วนตัวทำ damage ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาเพิ่มเติมในเกมเอาได้ ส่วนตัวละคร support นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยทุกธาตุนะครับจะมี support ในระดับ สี่ ดาวให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพอเป็นตัวละครในระดับ สี่ ดาวเนี่ยมันก็จะต้องหาง่ายกว่า ห้า กับ หก ดาวนั่นเอง ซึ่งธาตุไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีนาดีนนะครับ ธาตุพืชก็จะมียูริอา ธาตุไฟนะครับก็จะมีอลิส แล้วก็ธาตุน้ำนะครับก็จะมีฟิลิชี่ซึ่งเป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปซื้อในร้านค้าได้เลยในราคา ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง บาท อยู่ที่ว่าซื้อบนระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android นะครับ สรุปให้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังรี ไอ ดี อยู่ในตอนนี้นะครับเอาตู้ converter แรกเป็นหลักนะครับถ้าเปิดได้ converter หก ดาวธาตุอะไร ให้ปักหลักที่ธาตุนั้นได้เลย หลังจากนั้นนะครับพยายามหา converter ตัวที่สองนะครับก็คือ converter ในระดับ ห้า ดาวที่ผมบอกไปในช่วงแรกๆของคลิปนะครับซึ่งหลังจากที่ได้ converter ตัวที่สองมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะเริ่มเล่นได้เลย โดยที่เอาตัว สี่ถึงห้า ดาวที่จะสุ่มได้ในช่วงต่อๆไปเนี่ยมาใช้งานก่อนก็ได้นะครับแต่สำหรับใครนะครับที่อาจจะโชคดีขึ้นมาหน่อยนะครับได้ converter ในระดับ หก ดาวแล้ว และได้ Detonator นะครับที่เป็นธาตุเดียวกันกับ converter หลัก หก ดาว ก็สามารถที่จะเริ่มเล่นได้เช่นเดียวกัน โดยใช้ converter ในระดับ สามถึงสี่ ดาวที่ผมแนะนำไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในอนาคตถ้าได้ converter ในระดับ ห้าถึงหก ดาวเพิ่มมาอีก ก็สามารถที่จะเอามาทดแทนกันได้ แต่อย่างที่บอกครับว่าการที่มี converter เพียงตัวเดียวเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีตัว damage ที่ค่อนข้างดีก็ตามนะฮะแต่ถ้าการเดินของเราไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำ damage ได้อย่างรุนแรงสมกับที่เป็นตัวละครในระดับ top tier ครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมเลือกนะครับระหว่าง converter สองตัว หรือว่า converter หนึ่ง แล้วก็ตัว top tier อย่าง Detonator หนึ่ง แบบนี้เนี่ยเลือกอะไรดีนะครับ เป็นผมเนี่ยผมจะเลือก converter สองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายขยันรีแบบจริงๆนะครับ การที่ได้ Detonator มา หนึ่ง ตัว แล้วก็ได้ converter มา สอง ตัวเนี่ยย่อมเป็นการเริ่มต้นที่ดีกว่าอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะชื่นชอบวิธีแบบไหนนะครับ หรือว่ามีเวลามากน้อยกว่ากันเท่าไหร่ จะเริ่มต้นด้วย converter สองตัว หรือว่าเริ่มต้นด้วย converter สองตัวบวก Detonator หนึ่งตัว หรือว่าจะเริ่มต้นด้วย converter หนึ่งตัว Detonator หนึ่งตัว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นทุกคนเลยครับ แต่สุดท้ายนะครับขอบอกเอาไว้นิดนึงว่าอย่าใช้เวลาทั้งหมดไปกับการรีหาตัวละครนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการสะสมตัวละครเท่านั้น แต่มันยังมีความสนุกอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่อง หรือว่า gameplay ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่ใช้เวลาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาอยู่กับการรี ไอ ดี เพื่อหาตัวละครที่ถูกใจซะทีเดียวนะครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ สอง จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ สอง อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้งสองช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line at at Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ